โอเค ทีนี้มาใส่กล่องกันเลยนะคะ เตรียมขายแล้วจ้า นี่10 บาท ใครจะซื้อก็ CF มาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และเรายังคงอยู่ในซีรีส์สอนทำแซนด์วิชนั่นเองค่ะ ในส่วนของเมนูที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ก็จะมีตัวชูโรงเป็นปูอัด จะเป็นแซนด์วิชปูอัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามา mix รวมกับทูน่าด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่โบโลน่าด้วยละกันเนาะ โบโลน่านี่ต้องถือว่าเป็นของยอดฮิตเลยนะคะ แทบจะต้องใส่กับแซนด์วิชเนี่ยเกือบทุกอันเลยโอเค อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกปูอัดให้เป็นเส้นๆนะคะ เพื่อนๆอย่าฉีกให้มันฝอยมากนะ เพราะว่าถ้าฝอยเกินไปคือลูกค้ากัดไปไม่โดนอะไรเลยอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ แหม ไม่อยากกินเจ้านี้เลยเหมือนกัดโดนแต่ลมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ฉีกเป็นเส้นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของปูอัดนะคะ เราใช้ทั้งหมด 2 อันนะคะ ต่อขนมปัง 1 เซตนะคะ ขนมปัง 1 เซตก็คือจะใช้ขนมปังเนี่ย3แผ่นด้วยกันค่ะ เอาละอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาทาน้ำสลัดนะคะ ซึ่งน้ำสลัดเนี่ยเราทำคลิปสอนแยกไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เวลาทาขนมปังนะคะ ให้เราเอาครีมเนี่ยแปะลงไปตรงกลางก่อน แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกข้างๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราตัดเนี่ยไอ้ตรงกลางมันจะเป็นจุดที่เขาจะมองเห็นมากที่สุดนะ แต่ก็ต้องทาให้มันทั่วถึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกัดไปโดนขอบแล้วไม่อร่อย ลูกค้าก็จะไม่ติดใจก็จะไม่มาซื้อเราซ้ำนะคะ หลังจากที่ทาขนมปังด้วยน้ำสลัดแล้วนะคะ เราก็จะเอาปูอัดมาวางเรียงเลยค่ะ ก็พยายามวางเรียงให้สีส้มเนี่ยมันมีขึ้นบ้างลงบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาหั่นมามันจะได้ดูมีสีหลากหลายนะคะ
Okay.
นี่ใช้แค่2อันนะก็เต็มหน้าแล้วนะคะ คือบางครั้งเราเห็นบางคนอ่ะเขาจะแบบยีปูอัดลงไปในน้ำสลัดเลยอ่ะ อันนั้นมันจะทำให้แบบเปลืองน้ำสลัดมากเกินไปนะ แล้วก็ขนมปังมันจะแฉะเสียง่ายนะคะ ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะ ให้ทำแบบนี้ดีกว่านะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะวางผักลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทาน้ำสลัดนะคะ ใส่ในขนมปังอีกแผ่นหนึ่งเพื่อเอาไว้ประกบตรงกลางนะคะ ไม่ต้องกดมันนะคะ แค่วางแบบจัดทรงมันเฉยๆค่ะ โอเค ต่อไปเราจะมาใส่ทูน่ากันเลยค่ะ ทูน่าเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ตรงกลางก่อนนะ ใส่ตรงกลางให้มันดูพูนนะคะ แต่ว่าข้างๆก็เกลี่ยออกไปนิดๆหน่อยๆพอนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแซนด์วิชแค่10 บาทนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆขายชิ้นละ20 25ใส่ให้มันเต็มแผ่นไปเลยก็ได้นะ แต่อันนี้10 บาท เพราะฉะนั้นต้องท่องไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพวกขวดบีบนะคะ สามารถที่จะเอาน้ำสลัดเนี่ยไปใส่ขวดแล้วก็มาบีบใส่ลงบนขนมปังก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เราใช้วิธีว่าเราจะเอาครีมนะคะ มาทาลงบนขนมปังอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวประกบลงบนชั้นบนเลยค่ะ เวลาหั่นนะคะ ให้ใช้มีดที่บางๆนะคะ แล้วก็อย่ากดมันแรงนะคะ ใช้วิธีเหมือนกับแบบเฉือนไปไปมาๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันค่อยๆไหลลงไปนะคะ นี่ทำแบบนี้นะ ค่อยๆตึ๊ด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 นี่ อย่างนี้จะทำให้ขนมปังมันไม่ยุ่ยนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกขนมปังขึ้นมานะคะ โอ้ยดูดิ น่ารับประทานมากเลยอ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พอเราเรียงอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาตัดขอบมันนิดนึงนะคะ เวลาตัดขอบต้องใจเย็นๆนะ เสร็จแล้วก็ไปใส่กล่องกันเลยค่ะ โอเค ทีนี้มาใส่กล่องกันเลยนะคะ เตรียมขายแล้วจ้า นี่ 10 บาท ใครจะซื้อก็ CF มาด่วนเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแซนด์วิชทูน่าปูอัดนะคะ ดูสิน่ารับประทานมากเลยค่ะ เตรียมชิมแล้วนะเนี่ย ซึ่งอันนี้นะคะเราเองเนี่ยเราก็รับจัดเซตสำหรับของว่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามบริษัทที่จะมีจัดเลี้ยงนะคะ ก็สามารถสั่งเราได้นะ เบอร์โทรอยู่ข้างใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีบอกต้นทุนให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เผื่อว่าใครจะไปทำขายนะคะ จะได้รู้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่าค่ะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งหน้านะคะ ก็ใช้ปูอัดเป็นหลักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราทำแซนด์วิชขายเนี่ยโบโลน่ามันขายดีจริงๆนะ แทบจะต้องเอาใช้กับทุกๆหน้าเลยนะคะ
ทุกหน้า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นปูอัดโบโลน่ากันค่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะ เอาครีมสลัดของเราปาดที่ตรงกลางก่อนแล้วค่อยเกลี่ยออกข้างๆนะคะ แล้วก็ใส่ปูอัดเรียงลงไปเลยค่ะ เทคนิคก็คือเพื่อนๆจะต้องสลับสีนะคะ เอาสีส้มขึ้นบ้าง เอาลงบ้างนะคะ เวลาที่มันหั่นออกมามันจะได้เห็นเป็นสลับกันนะคะ มันจะได้ดูสวย ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นส้มไปเลยแถบเดียว อีกฝั่งนึงก็จืดไปเลย <laughs> อะไรเงี้ย ไม่มีสีสันนะคะ ก็สลับแบบนี้ดีกว่าเนาะ เสร็จแล้วก็วางผักลงไป1ใบนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทาครีมไปตรงกลางแล้วค่อยเกลี่ยออกข้างๆค่ะ โปะลงไป อย่าไปกดมันแรงนะ เบาๆกับน้องหน่อย เดี๋ยวขนมปังมันจะฟีบค่ะ น้ำสลัดที่เราใช้เนี่ยจะรสชาติไม่เปรี้ยวมากนะคะ หวานนวลๆนะคะ รสชาติออกผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะคะ จะรสชาติเหมือนพวกน้ำสลัดแพงๆเลยอะแต่ว่าราคาไม่แพงนะ อย่าลืมไปดูคลิปที่เราสอนน้ำสลัดไว้นะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ ทีนี้เป็นตัวเลือกนะคะ เพื่อนๆจะใส่เป็นมะเขือเทศลงไปด้วยก็ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายตามหน้าโรงเรียนแล้วเด็กๆเขาไม่ชอบรับประทานมะเขือเทศกัน เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะว่าใส่กับไม่ใส่เนี่ย อันไหนขายดีกว่ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดใส่ลงไปก็ดีนะ มันก็เพิ่มรสชาตินะคะ มะเขือเทศที่เราใช้เป็นมะเขือเทศที่เราเอาไปรวนแล้วนะคะ ให้มันสุกประมาณ 50% ละ วิธีการเดี๋ยวใส่ไว้ให้ท้ายคลิปเนาะ โปะแผ่นที่3ลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็มาตัดกันเลย เวลาตัดใช้วิธีเลื่อยลงนะคะ ค่อยๆขยับ จึ๊กจักจึ๊กจัก นี่แบบนี้นะ ว้าว เสร็จแล้วก็มาเรียงแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ตัดขอบมันนะคะ ทีนี้ก็มาจัดใส่กล่องเตรียมขายกันได้เลยค่ะ นี่ อันนี้เราใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ น่ารับประทานมากเลย ทีนี้จันมีทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะบอกดีหรือเปล่า อ่ะบอกแล้วกัน พอเราตัดมาอย่างเงี้ย ผักมันจะโผล่มาแค่นิดเดียวนะคะ ถ้าเราทำให้เด็กๆ หรือขายตามหน้าโรงเรียนไม่ต้องทำแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขายตามตลาดนัดหรือว่าทำเซตนะคะ ส่งตามบริษัทที่เขาให้เราจัดกล่องให้นะคะ เราหักผักมาอย่างนี้นะคะ แหกมันนิดนึงนะคะ หักเอานิดเดียวพอนะเพื่อนๆนิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็ยัดมันเข้าไปนะคะ เพราะอะไรตอนเราตัดอ่ะ ผักมันจะเรียบค่ะ พอผักมันเรียบอ่ะ มันจะดูไม่น่ารับประทานนะคะ ซึ่งพอเรายัดผักลงไปเพิ่มนะคะ มันก็จะทำให้จากที่ดูเรียบๆแบบเนี้ยนะคะ เอาฝั่งที่มันฟูๆอ่ะยัดเข้าไปนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม ดูเยอะขึ้นมา <laughs> ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาทันทีเห็นไหมนี่แหละทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ขายแบบทั้งวันอ่ะ อาจจะขายแค่โรงเรียนเลิก 2-3 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจัดเซตบล็อกประเภทที่เอาไปส่งปุ๊บเขากินทันทีนะคะ ให้เพื่อนๆเอาน้ำสลัดนะคะ มาปาดตรงด้านหน้าเพิ่มนะคะ ปาดเพิ่มนิดเดียวพอนะ เนี่ยใช้แค่นี้ก็พอนะคะ เรามาปาดเพิ่มนิดนึงนะคะ แค่แบบไปปลายช้อนอะแต่มันจะดูชุ่มฉ่ำขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างที่บอกว่าช่องเราไม่ใช่ช่องสอนทำอาหารหรอก เป็นช่องสอนให้เพื่อนๆไปทำมาหากินมากกว่านะคะ เราก็เอาทุกทริคเลยอะคือเราทำมาหลายธุรกิจมากแล้วนะคะ เราก็จะรู้แบบข้อผิดพลาดข้อด้อยข้อดีของแต่ละอันนะคะ เราก็จะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันเนาะ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวเรามาคิดในเรื่องของต้นทุนกันดีกว่านะคะ อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ว่าเราเปลี่ยนฉากหลังเป็นสีขาวนิดนึง เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเรารับจัด set box สำหรับงานเลี้ยงหรือว่างานประชุมต่างๆนะคะ ไหนๆทำแล้วเราก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ <laughs> ก็เลยต้องใช้ฉากหลังเป็นสีขาวนะ ใครสนใจก็ติดต่อเราได้นะคะ มีเบอร์โทรอยู่ข้างล่างคลิปนะคะ
Okay.
โอเค เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันดีกว่านะคะ ว่า2หน้าที่เราทำวันนี้นะคะ แต่ละอันมีต้นทุนเท่าไหร่ เริ่มจากหน้าแรกนะคะเป็นปูอัดทูน่านะคะ ต้นทุนมีเท่าไหร่บ้างคะเชฟแว่น
ปูอัดทูน่านะครับ อันดับแรกเลยขนมปัง 3 แผ่น 5 บาท 10 สตางค์ครับ ทูน่า 1 ช้อนโต๊ะ 6 บาท 16 สตางค์
โอ้ทูน่าแพงเนาะ
แพงครับ แล้วก็ปูอัด 2 ชิ้น 3 บาท 50 ตังค์
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะลดปูอัดลงนิดนึงนะคะ <laughs> พูดผิดลดทูน่าลงนิดนึงนะคะ
แล้วทูน่า
เพราะว่าทูน่าแพงเหลือเกิน
แล้วก็ผักกับน้ำสลัดเราตีไปที่ 50 ตังค์แล้วก็กล่อง 4 ใบอยู่ที่ 4 บาท 40 ตังค์ครับ เฉพาะต้นทุนเซตนี้อยู่ที่ 19 บาท 66 สตางค์
อันนี้เป็นเซตตัวนี้นะคะ
ทูน่าปูอัด
ทูน่าปูอัดนะคะ ทูน่าปูอัดเนี่ย เซตนี้ 4 ชิ้นนะคะ ราคาต้นทุน
19 บาท 66 สตางค์
19 บาท 66 สตางค์นะคะ ขาย 4 ชิ้น 40 บาทนะคะจะได้กำไร
ได้กำไร 20 บาท 34 สตางค์
ก็ยังกำไรเยอะอยู่ดีอะนะ
กำไรก็ครึ่งหนึ่ง
กำไรเท่าไหร่นะ
20 บาท 34 สตางค์
20 บาท 34 สตางค์นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคนะคะ ในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้นะคะ ก็ได้กำไรเกินครึ่งนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วแหละเนาะ หน้าต่อไปนะคะคือ ปูอัดโบโลน่าใส่มะเขือด้วยนะคะ ซึ่งมะเขืออันนี้เนี่ยเป็นมะเขือเทศที่เราฝานบางๆ แล้วก็เอาไปรวนไว้นะคะ ต้นทุนเป็นยังไงบ้างคะตัวนี้
ฮะขนมปัง 3 แผ่นอยู่ที่ 5 บาท 10 สตางค์นะครับ
ค่ะ
ปูอัด 2 ชิ้น 3 บาท 50 นะ
อือฮึ
โบโลน่า 1 แผ่น 1 บาท 57 ตังค์ครับ
ค่ะ
ผักกับน้ำสลัดรวมกันแล้วตีไปอยู่ที่ 50 สตางค์ครับ
อือฮึ
กล่อง 4 ใบ 4 บาท 40 ตังค์ครับ รวมเบ็ดเสร็จต้นทุนทั้งหมดเลยนะ 14 บาท 77 ตังค์ครับ
โอ้โห ก็ถูก 14 บาทอ่ะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆเอาไปขาย 4 กล่อง ได้เงินกลับมาคืน 40 บาท
ได้กำไรถ้าเกิดเซตนี้นะจะได้กำไรอยู่ที่ 25 บาท 23 ตังค์
โห กำไรเยอะมากเลยเพื่อนๆ คิดดูดิ อันนี้น่าสนใจนะ หน้านี้น่าสนใจนะคะ เวลาจะทำขายนะ นี่
ปูอัดโบโลน่า
อะไรที่มันแพงอ่ะ อย่าไปใส่รวมกันนะคะ อย่างเช่นทูน่า ถ้ามันแพงอยู่แล้ว เราไม่ควรเอาไปรวมกับปูอัดนะ เพราะว่าปูอัดมันก็แพงนะคะ ถ้าเราจะทำหน้าทูน่า ก็ต้องไปใส่กับอะไรที่มันถูกๆ เช่นโบโลน่าเนาะ
โบโลน่าไส้กรอก
โบโลน่าไส้กรอกอะไรเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ ก็อันนี้เป็นต้นทุนนะคะ ที่เราคำนวณคร่าวๆนะคะ ต้องบอกตรงๆนะ เราคงไม่ได้คำนวณถึงขั้นแบบละเอียดยิบๆนะ เราก็แบบเราไม่ได้เรียนมาด้านนี้นะ ไม่ได้เรียนเป็นเชฟมานะคะ เรามันเชฟชาวบ้านนะคะ เวลาทำอะไรขายเราก็ประมาณนี้แหละ แต่ก็เปิดร้านมาหลายอย่างแล้วนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารมาเป็น 20-30 ปีแล้วนะ จริงๆตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดแล้วนะคะ ก็เราก็ไม่เคยคำนวณแบบละเอียดนะ ก็คำนวณประมาณนี้แหละนะคะ มันอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างอ่ะ มันก็อยู่ได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีเมนูอีกเยอะแยะเลยที่จะมาฝากให้เพื่อนๆนะคะ เมนูนี้จริงๆแล้วคือจะบอกว่ามาจากคอมเมนต์ที่ขอไว้นะคะ เราทำให้แล้วนะคะ ตามสัญญานะ เพราะฉะนั้นใครอยากให้เราทำเมนูอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะ ถ้าเกิดเป็นอะไรที่เราเคยทำขายเอง หรือเรายังทำขายอยู่จริง ๆ เราก็จะรู้ลึกรู้จริงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราไม่ได้ทำขายเองนะคะ อย่างเช่นบางคนบอกว่าขอเป็นพวกสูตรขนมเบเกอรี่อะไรเงี้ย ซึ่งเอาตรงๆนะ ป้าจ้ะนะเขาเคยเปิดเบเกอรี่นะคะ แต่ว่าโอ้ตอนนั้นตอนที่ไปช่วยเขาอะเด็กมากเลยนะ ประมาณสักอยู่สักป.4 นะคะก็จำไม่ได้แล้วแหละนะ แต่ว่าจำบรรยากาศได้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเรื่องสูตรเนี่ยคงต้องรอไปรื้อฟื้นเดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะ <laughs> เอาเป็นว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ เราจะเอามา grill บนกระทะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะใส่มาการีนหรือเนยลงไปนิดนึงนะ เพื่อช่วยเพิ่มความหอมให้มะเขือนะคะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนี่เป็น optional หรือว่าเป็นทางเลือกนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำนะ แต่ว่าถ้าเกิดทำมันก็จะทำให้แซนด์วิชของร้านเพื่อนๆเนี่ยจะแตกต่างจากร้านอื่นนั่นเองนะคะ
เอาแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องให้มันสุกจนเละเลยนะครับ
เบื้องหลังเราต้องมีการชิม
ถุงมือ
ชิมอันไหนดีนะ น่ากินทุกวันเลยอ่ะ นี่แซนด์วิช10 บาท แต่หน้าหม่ำมากๆเลยนะคะ หม่ำแล้วนะ 1 2 3คือน้ำสลัดของเราอ่ะ มันเข้ากับทูน่ามากเลยอ่ะเอาจริงไม่ต้องทำแซนด์วิชนะ เอาน้ำสลัดไปคลุกกับทูน่าเนี่ย อร่อยเลย จริงๆนะ อร่อยอ่ะ เนี่ยกินกับกาแฟตอนเช้าๆโคตรฟินนะคะ ลองทำกินดูนะเพื่อนๆนะ